สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ vip นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่กับ ยี่สิบห้า มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด จับคู่ก็ สี่ เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด นะคะ สี่ เก้า ก็ หก เจ็ด เนาะ สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หก เก้า สี่ หก เจ็ด สี่ เก้า หก นะคะ จับคู่หันเอานะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง แปด สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นก็หนึ่งสี่สองห้า หนึ่งสองสี่ห้า สองสี่หนึ่งห้า เนาะ สามหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า สองสี่ศูนย์ สองสี่สอง สองสี่หก สองสี่แปด นะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ